สวัสดีครับ ผมนายเดมอน ก็มาต่อจากเมื่อวานครับ โดยรอบนี้จะมาต่อกับ Preview Nova นะครับ ที่กำลังเปิดตู้กาชาในตอนนี้ ส่วนตัวนะครับ ผมขอข้ามตู้นี้ไป เพราะว่าผมเองก็มีตัวทำ damage อยู่แล้ว สอง ตัว และอีกเหตุผลนะครับ ก็เพราะว่าตู้ Nova เนี่ย มันหมดอายุวันที่ สิบสาม มกราคม มันหมายความว่าจะมีอีกตู้หนึ่งทำให้ผมคิดได้ว่าทางเซิร์ฟเนี่ยกำลังปั่นตู้กาชาอยู่ จากที่ดูนะครับ ตู้ที่เหลือก่อนจะถึง ยู อาร์ นะครับ ตามกำหนดเซิร์ฟ เจ พี ไม่นับอีเวนต์จะเหลืออีกแค่ประมาณ ห้า ตู้นะครับ แล้วก็จะถึง ยู อาร์ แล้ว โอเคครับ เข้าเรื่องกันเลย Preview วันนี้นะครับ Nova ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ตำแหน่ง Shooter ใช้หุ่นประเภทเกราะขนาดกลาง โดยสามารถหาเธอได้จากการรับสมัครทั่วไป และก็ตู้กาชาณปัจจุบันนะครับ โดยมี skill ดังนี้ skill ที่หนึ่งนะครับ Active Skill เรียก beacon สาม เครื่องออกมาโจมตีศัตรูเป็นเวลา สิบห้า วินาที โดย beacon จะมีพลังโจมตี หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Nova และมีค่า Critical Rate Critical Damage และแม่นยำอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันก็เพิ่ม buff พลังโจมตีและความเร็วในการโจมตีของ Nova เป็นเวลา สิบสอง วินาที skill ที่สอง เพิ่มพลังโจมตีและ damage ให้กับตนเอง ตรงนี้มีความหมายต่างกันนะครับ พลังโจมตีนี่คือการเพิ่มฐาน ส่วน damage นะครับ เพิ่มพลังโจมตีรวมสุทธิ skill ที่สาม เพิ่ม damage หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เสียไป skill ที่สี่ เพิ่ม damage และ Critical Damage สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันทุกการโจมตี หนึ่ง วินาทีลดเลือด Nova สองเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะเหลือเลือดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Max เอช พี และทุกการลดเลือดหรือเพิ่มเลือดจะเพิ่มสถานะ Watcher เมื่อสถานะ Watcher ถึง สามสิบ ครั้งจะเข้าสู่โหมด Watcher ที่ทำการโจมตีปกติสามารถทำ damage หนึ่งจุดสอง เท่า และจะคงอยู่จนจบการต่อสู้ ด้าน Talent นะครับ เสริม Active Skill Beacon เมื่อโจมตีเป้าหมายจะทำการ mark เป้าไว้เป็นเวลา สิบห้า วินาที เมื่อ Nova โจมตีเป้าหมายที่ mark จะทำการโจมตีปกติแรงขึ้น สาม เท่าเมื่อเลเวลเต็มนะครับ ด้านโบนัสแหวนนะครับ เพิ่ม damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาหุ่นของเธอบ้างครับ และตอนนี้นะครับหุ่นของเธอได้จากตู้กาชาเท่านั้น แต่ทางเซิร์ฟอื่นเนี่ยเขาไม่มีตู้ให้นะครับ แต่เป็นของแพ็กเกจเติมเพชรในการซื้อ ซึ่งก็มีโบนัสดังนี้นะครับ สอง ชิ้น damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ชิ้น Attack บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครบทุกชิ้น Critical Damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ผมไม่มี Unit Test ให้ดูนะครับ แต่เราก็ดูจากข้อมูลเอา ถ้าดูจากข้อมูลนะครับ บอกเลยว่า Nova เป็นตัวละครที่ทำ damage แรงมาก เหตุก็เพราะว่า skill เธอเนี่ยบวก damage แทบทุก skill เธอจึงถูกจัดอยู่ใน tier สองนะครับของ เจ พี โดยเหตุที่อยู่ที่ tier สองนะครับอาจเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยไม่มี buff ด้าน Critical Rate เลย แล้วก็อีกผลก็คือ skill สี่นะครับจะลดเลือด สองเปอร์เซ็นต์ ทุก หนึ่ง วินาทีทำให้เธอนะครับเป็นตัวที่เปลืองเลือดอย่างมาก ดังนั้นหลักๆนะครับควรโฟกัสไปเรื่องของ เอช พี และ Critical Rate ด้าน Damage เนี่ยไม่น่าห่วงมากครับ ส่วนที่ต้อง เอช พี นำเลยเพราะว่า skill เธอจะลดเลือดจนกว่าจะเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่ให้ตายง่ายก็ต้องให้ค่า เอช พี สูงไว้ก่อน แล้วก็อย่าลืมนะครับยิ่ง เอช พี น้อย Damage ยิ่งแรง เราจึงต้องรักษาระดับ เอช พี ของเธออยู่ในระยะที่ปลอดภัย แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างครับ ก็คือเธอเป็นตัวละครที่ไม่ควรจัดเข้าทีมเดียวกับน้องซอมบี้โดยเด็ดขาด ด้วยเหตุผลว่าในขณะต่อสู้นะครับ เลือดของเธอจะลดตลอดเวลาทำให้ดึงการรักษาจากน้องซอมบี้ไป เป็นเหตุให้แท้งหรือว่าตัวอื่นนะครับที่รับ damage อยู่เสี่ยงตายมาก ดังนั้นถ้าจะจัด healer เข้าทีมนะครับ แนะนำวิโอลาหรือชาลิสครับ เพราะว่าง่ายต่อการรักษาระดับ เอช พี ของ Nova ด้วย แล้วก็ขอจบ Preview Nova เพียงเท่านี้ครับ คลิปต่อไปนะครับจะมาดูตัวที่เหลืออย่าง Serenity นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องรีบครับ เพราะว่าเวลาเหลือเฟือเลย และเช่นเคยครับ หากชอบกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วย ขอบคุณครับ